สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้นะคะ เป็นประจำค่ะ ที่สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่า Police TV กับดิฉันสุภรัตน์นาคบุญนำนะคะ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการทวงหนี้นะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านนั้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้นะคะ หรือว่ายังไม่มีใครเป็นหนี้เลย ไม่มีใครเป็นเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้แต่ฟังเอาไว้ก็ได้ประโยชน์เพราะว่ากฎหมายเรื่องของการทวงหนี้นั้นนะคะ ก็มีรายละเอียดนะคะที่ชัดเจน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นวันนี้เรามีวิทยากรรับเชิญจากสมาคมพนักงานสอบสวนนะคะพันตำรวจเอกดรฤทธิชัยช่างคำผู้กำกับสอบสวน จากกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดค่ะ สวัสดีค่ะผู้กำกับค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแม้พูดถึงเรื่องหนี้ต่างๆแล้วยิ่งในยุคภาวะเศรษฐกิจนะคะที่ คนมีปัญหาช็อตเงิน <laughs> นะคะ
ครับ
ก็อาจจะไปเป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
นะคะแต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าวิธีการที่ จะมีใครไปทวงหนี้นะคะหรือว่าใครมาทวงหนี้เราเนี่ยทำได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้มีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างคะ
ครับแต่ก่อนนะครับก็คือ การทวงหนี้เนี่ย มีปัญหาในเรื่องของการใช้ความรุนแรง
ค่ะ
นะครับการใช้ความรุนแรงแล้วก็การพูดจา
อืม
ข่มขู่
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ลูกหนี้ คนที่เป็นลูกหนี้เนี่ยก็จะได้รับความเดือดร้อน
ค่ะ
นะครับในเรื่องการที่มาทวงหนี้ที่มัน
ค่ะ
บางครั้งก็ ประจานเขานะครับไปทวงหนี้ที่ทำงานบ้างอะไรบ้างนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ไปทวงหนี้ กับพ่อกับแม่
โอ้ค่ะ
นะครับกับญาติ
ค่ะ
ก็ทำให้เขาได้รับความอับอาย
ค่ะ
นะครับ ต่อมาก็มีการตรานะครับออกกฎหมายฉบับหนึ่งออกมาก็คือพระราชบัญญัติการทวงหนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดออกมาใช้บังคับ
ค่ะ ค่ะตั้งแต่ปี
นะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งกฎเป็นกฎหมายใหม่บางครั้งเนี่ยประชาชนยังไม่ทราบว่า
ค่ะ
การที่เราเป็นหนี้เขาแล้วเขามาทวงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ
อืมไม่ใช่ว่าเราเป็นหนี้ใครและเขาจะมีสิทธิ์จะมาพูดจาข่มขู่คุกคามเราหรือมาทำร้ายร่างกายเรา
ครับ
หรือว่าประจานเรา
ครับ
หรือว่าแม้แต่โทรไปที่ทำงาน
ครับ
นะคะโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่เราอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
กฎหมายห้ามไว้แล้ว
ห้ามไว้แล้วครับห้ามไว้แล้วนะครับก็คือ
ห้ามไว้แล้ว
การทวงหนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
คำว่าหนี้ คำว่าหนี้เนี่ยเขาเขาให้รวมถึง
ค่ะ
หนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ถือว่าเป็นเป็นหนี้
ค่ะ อืม
นะครับอย่างหนี้การพนัน
หนี้การพนัน
หนี้ซึ่ง
นะหนี้ที่
ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจกันให้เขายืมไป
ค่ะค่ะ ค่ะ ให้เขายืมไปไม่ได้มีเอกสารหลักฐานอะไรค่ะ
ไม่ได้ทำหลักฐานไว้เลย ใช่ ตอนนี้พอเขาไม่จ่ายก็เลยไปทวงนะครับหนี้ตัวนี้ตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งนะเนี่ยมันถ้าเกินเกิน
ค่ะ
จำนวนเงินมันต้องทำหนังสือ
ค่ะ
ลง เป็นสัญญากู้หรือสัญญารับสภาพหนี้แต่ไม่ได้ทำไว้นะครับ
ค่ะจำนวนเงินเท่าไหร่คะที่ ต้องทำสัญญาไว้ตามที่กฎหมายกำหนด
กฎหมายเก่ามันห้าสิบบาทสมัยก่อนนะครับอันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะมันเป็นกฎหมายเก่า
ค่ะเพราะฉะนั้นอธิบายเขาว่าหนี้ก่อนนะตามพระราชบัญญัติการทวงหนี้นี้ว่าครอบคลุม
นะครับ ครับ ถึงหนี้
หนี้อะไรบ้างอ่า
หนี้ที่ ชอบด้วยกฎหมายก็คือ
หนี้ที่ชอบด้วยกฎหมาย
กับหนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ก็ถือว่าเป็นหนี้ตามพรบนี้ตามพระราชบัญญัตินี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นหนี้สถาบันการเงินนะหรือว่าหนี้นอกระบบพูดง่ายๆวิธีการทวงหนี้
ครับ ใช่ที่
ก็เหมือนกันนะคะคือใช้วิธีการเหล่านี้ที่พูด
ใช่ ครับ ครับ
มาแล้วเนี่ยไม่ได้
เพราะตามหลักแล้วเนี่ยการเป็นหนี้ การจะบังคับให้เขาชำระหนี้
ค่ะ
มันก็ต้องฟ้องนะครับฟ้องแพ่ง
ค่ะ ใช้ช่องทางตามกฎหมาย
ใช่ครับ
ที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ชาวบ้านก็ อาจจะมองว่าหนึ่งจำนวนเงินอาจจะไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับไม่มีเงินจ้างทนาย
ค่ะ
เสียเวลาด้วยก็เลยทวงนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเจ้าหนี้ทวงเองถ้าคนรู้จักกันก็คงไม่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 มีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้า จำนวนเงินมันเยอะ
ค่ะ
นะครับเป็นหลักแสนเงี้ยไปทวงแล้วก็ไม่จ่ายเขาก็ต้องใช้คนอื่นไปทวง
อืม ค่ะ
อาจจะ ใช้สำนักงานกฎหมาย
ค่ะ
หรือ คน มีสีนะครับไปทวงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกวันนี้ทำไม่ได้แล้ว
โอ้ทำไม่ได้แล้วโอ้
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้รู้จักพี่ตำรวจช่วยไป <laughs> ตามให้หน่อยพี่ตวงให้หน่อย
ไม่ได้นะไม่ได้เดี๋ยวโดนแจ้งความไม่ไม่รับไม่ได้ด้วยครับ
รับไม่ได้ด้วยใช่ไหม รับไม่ได้ด้วย
ครับผม
นะคะช่วยอะไรไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นหนี้ใครหนี้มันทวงเอาเอง
ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องสถานที่นะครับ
ค่ะ
สถานที่ทวงหนี้เขาห้ามทวงที่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนนี้ก็คือโทรไปที่ทำงานเลยโทรวันวันละหลายรอบ
ค่ะ ค่ะจนไม่เป็นอันทำงานเลยแหละโอ้
จน ไม่เป็นอันทำงาน
ค่ะ
เจ้านายเรียกมาด่า
ค่ะ
แล้วเผลอๆตกงานอีก
อ๋อค่ะ
นะครับก็เป็นบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
นะครับ เสียประวัติอะไรประมาณนี้นะครับอพอกฎหมายนี้ออกมาเขาก็ห้ามเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้ามทวงหนี้สถานที่ทำงาน
ค่ะ
สถานที่ที่ทวงหนี้ได้ก็คือสถานที่ที่ให้ไว้ตอนตอนอ ถ้าทำสัญญาจะมีระบุไว้
ค่ะ
นะครับนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ เวลา
ค่ะ
เวลาในการทวงหนี้
ค่ะ
กฎหมายฉบับนี้ก็บัญญัติไว้ว่าถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย ให้ทวงได้ในเวลา ศูนย์แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
ค่ะ
นะครับ
อ๋อมีระบุวัน
มีอ่าใช่ครับ <laughs> ใช่ครับเพราะเพราะสมัยก่อนเนี่ยดึกดื่นๆก็โทรโทรเพื่อให้ให้รำคาญให้ลูกหนี้รำคาญเพื่อที่จะเอาเงินมาจ่าย
เวลาเลย ค่ะห้ามทวงในยามวิกาล ค่ะ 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 เออค่ะ แสดงว่ากฎหมายนี้นะคะพรบการทวงหนี้เนี่ยคุ้มครองลูกหนี้
ลูกหนี้ครับลูกหนี้แล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย
คุ้มครองลูกหนี้ค่ะ ค่ะ
วันวันหยุดนะฮะ
ค่ะ
อ่าเขาให้ทวงได้ในเวลาแปดโมงถึงถึงหกโมงเย็น
ก็เหมือนกัน
ครับ
อืม
ระยะเวลาอาจจะไม่ถึงสองทุ่มเพราะ
อ๋อค่ะ
วันหยุดก็ถือว่าเป็นการพักผ่อน
ถ้าวันธรรมดานี่แปดโมงถึงสองทุ่ม นะคะถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่แปดโมงถึง
ใช่ใช่
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นครับ
เพราะฉะนั้นใครจะไปทวงหนี้ใครเนี่ย
ครับ
เวลานี้กฎหมายกำหนดเอาไว้แบบนี้
ครับ
นะแล้วถ้าผิดจากนี้ล่ะคะเอาสมมุติ ถ้ามี เจ้าหน้าที่สมมุติเจ้าหน้าที่เนี่ย ไปรับ ทวงหนี้อะคะผิดยังไง
อ๋อผิดเลย ใช่ กฎหมายเขาบัญญัติไว้ในในมาตรา
ค่ะ
สิบสี่ ของพระราชบัญญัตินี้นะครับเขาบอกว่าห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐประกอบธุรกิจทวงหนี้นะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ
ไปทวงหนี้ซึ่งไม่ใช่หนี้ของตน
ค่ะ อ่าคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำธุรกิจแต่ว่าถ้ามีใครมา
มาวาน
มาวานมาใช้ให้ไปทวงให้ไปตามหน่อย
มาใช้ ครับ ไม่ได้
ไม่ได้
เว้นแต่ว่าเป็นหนี้บุคคลในครอบครัวเป็นของ
อ๋อ
สามีภรรยาบุตร
ถ้าเป็นคนในครอบครัว
ใช่ครับ
ของเจ้าหน้าที่ได้
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อน
แล้วเจ้าหน้าที่ถือว่ามีความผิดยังไงคะ
ก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับโทษหนักด้วยหนักกว่าชาวบ้านอีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับจำคุกห้าปีปรับไม่เกินห้าแสน
โอ้จำคุกห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนนะคะอันนี้นะคะพี่น้องตำรวจที่ฟังอยู่
ใช่ครับ ครับ
ไม่รู้กฎหมายนี้ไม่ได้เลย
ครับ
นะคะจะ ถ้าภายเป็นภายในครอบครัวเนี่ยอนุญาต
อนุญาตครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็ห้ามทวงหนี้ในลักษณะข่มขู่
อ่าการทวงก็ต้องมีวิธีการทวงที่ไม่ใช่ไปข่มขู่คุกคาม
ใช่ครับ ใช่ครับไปคุกคามไปข่มขู่ไปทำลายเขา
ค่ะ
อย่างนี้นะครับแล้วก็การใช้คำพูด
ค่ะ
ห้ามดูหมิ่นห้ามประจาน
ค่ะ
ครับแล้วก็ แจ้งหรือเปิดเผยว่า คนนี้เป็นหนี้ ให้คนอื่นรู้อันนี้ก็ไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
ห้ามเปิดเผยด้วย
ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน
ค่ะอันนี้สำหรับเจ้าหน้าที่
สำหรับ
สำหรับคนทั่วไป
อ่าสำหรับคนทั่วไป
สำหรับคนทั่วไปนี่จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ของรัฐ
หนักกว่า
หนักกว่า
จำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินห้าแสน
ปรับไม่เกินห้าแสนบาทนะคะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็มีรายละเอียดนะคะหลายๆอย่างด้วยกัน
ครับ
แล้วถ้ากรณีเกิดว่ามีการไปข่มขู่คุกคามหรือถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
ครับก็จะ
อันนี้ก็จะมีข้อหาเพิ่มเติม
มีข้อหาเพิ่มเติมผู้ที่เป็นลูกหนี้ผู้ที่ถูกกระทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์สถานีตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นความผิดตามพรบนี้นะครับในพรบการทวงหนี้นี่แหละ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายอีกข้อหาหนึ่งก็ได้หรืออาจเอาเวลาเข้าไป
ค่ะ อืม
นะฮะปีนรั้วเข้าไปพังประตูเข้าไป
ค่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นข้อหาบุกรุกอีก
บุกรุกอ่า
นะครับ
ค่ะ
เยอะเยอะ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราเป็นหนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่ามีหน้าที่จะต้องใช้ เงินคืนหรือว่าชำระหนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคุกคาม
ครับ
นะการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันของเราและครอบครัวของเรา
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่ากฎหมายคุ้มครองสิทธิ์
ครับ
ให้
ครับคุ้มครองสิทธิ์ลูกหนี้
นะคะ คุ้มครองสิทธิ์ลูกหนี้
ครับ
ส่วนเจ้าหนี้ ก็ต้องปฏิบัติตามนี้
ใช่ครับ
นะคะ
เวลาเวลายืมเขากับเวลาคืนมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนอาจจะบอกโอ้โห เวลาให้ไปให้ยืมไปก็ให้ด้วยความเห็นอกเห็นใจ
ครับ
ลำบากมาเดือดร้อนมาฉันก็ให้
ครับ
นะคะไม่มีเอกสาร <laughs> ไม่มีสัญญาเลยแต่ว่าจะทวงแต่ว่าจะทวงคืนนี่นะคะก็จะต้องพิจารณาดู
ไม่มี ไม่มีสัญญาใจเขาเรียกสัญญาใจ ครับ ครับ
กฎหมายทวงหนี้นี่ด้วยอ่าค่ะ
ครับ ถ้าดีที่สุดก็คืออย่าเป็นหนี้
ไม่ ไม่งั้นไม่งั้นลูกหนี้มีสิทธิ์ไปแจ้งความ
ใช่
กับเจ้าหน้าที่ได้ว่าคุณมาทวงหนี้ฉันผิดแบบนี้
ครับ แล้วเวลาครับเวลาทวงก็ต้องใช้ในกรอบของกฎหมายนิดนึงนะครับมันทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
และประเภทที่ว่าให้ทนายความสำนักทนาย ยื่นหนังสือไปเอกสารไปหรือที่ว่าเหมือนกับยื่นโนติสมาแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อ่า ครับ คือเขาห้ามทวงหนี้โดยอย่างเช่นทำจดหมายทำหนังสืออ่าถ้ามีตาสัญสัญลักษณ์หรือข้อความ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
อ่าเป็นของศาลอ่าเป็นสำนักงานทนายความ
ค่ะ
เป็นสำนักงานกฎหมายซึ่งซึ่งความจริงไม่ใช่นะครับถ้าสำนักงาน
ค่ะ ค่ะ ก็คือแอบอ้างพูดง่ายๆทำหนังสือปลอมขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีความผิด
มีความผิด
ใช่ครับเพราะอ่า
ค่ะ ทำเอกสารปลอม
ค่ะใช่แล้วข้อความท้ายหนังสือแบบไปใช้ข้อความว่าไม่งั้นจะทำการอายัดทรัพย์
อ่า
ยึดทรัพย์
ลักษณะประโยคหรือคำพูดในหนังสือเนี่ยเป็นการข่มขู่
ครับ ใช่ไม่งั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้เขาห้าม
ค่ะ ห้ามแล้วนะคะ
ห้ามแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นจะมีหนังสือแบบนี้มา
ครับ
นะคะคือเป็นเป็นเอกสารปลอมไม่ได้
อ่าเป็นเขาเรียกเอกสารเท็จข้อ
เอกสารเท็จอ่ะเอกสารเท็จแต่ถ้าเป็นจากจากสำนักทนายจริงๆล่ะคะ
ใช่ใช่ครับครับ อ๋ออันนั้นเขาใช้ได้เขาแต่
ค่ะแล้วมีข้อความลักษณะนี้
อ่าข้อความเขาจะแต่ก่อนนี่มีลักษณะนี้แต่แต่ทุกวันนี้มันจะ
ค่ะ
drop ลงแล้ว
ก็คือว่าไม่ให้ใช้ข้อความลักษณะนี้
ครับก็คืออาจจะใช้ข้อความอาจจะท่านอาจจะ เสียสิทธิ์หรืออาจจะ ผู้เป็นเจ้าหนี้อาจมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องตามกฎหมายได้อันนี้อันนี้ได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแต่ไม่ใช่ใช้คำพูดว่าจะต้องไปยึดทรัพย์อายัดทรัพย์อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ แต่บอกว่าอายัดยึด อายัดเงินเดือนอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เกิดความกลัว นะครับทุกวันนี้ทำไม่ได้แล้วตามตามพระราชบัญญัตินี้ทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคือในสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นเยอะนะคะว่าคนที่เป็นหนี้นะคะแล้วเดือดร้อนเพราะว่าโดยเฉพาะหนี้นอกระบบเนี่ยนะคะ
ครับ
มีการข่มขู่คุกคามมีการทำร้ายอะไรแต่ระยะหลังเนี่ย จะเห็นว่าเรื่องเหล่านี้นะคะน้อยลงมากหรือแทบจะไม่มี
น้อยลงมากครับน้อยลงน้อยลงครับ
ค่ะแต่ถ้ามีอย่างทวงหนี้ลักษณะนี้อยู่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการได้เลย
ครับแจ้งเจ้าที่ตำรวจท้องที่
ค่ะ
ดำเนินคดีได้เลยนะครับถ้าเข้าองค์ประกอบความผิดในในตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็บังคับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ส่วนเรื่องของการเป็นหนี้ล่ะคะ ที่อธิบายไปมาตอนต้นว่ามันมีหนี้ทั้งหนี้ถูกกฎหมายหนี้ ไม่ถูกกฎหมายนะ
ครับ
แล้วหนี้ที่เป็นโมฆะโมฆียะอะไรนี้ก็ยังมีอีกช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
หนี้ส่วนมากนี่ก็ ที่เป็นปัญหาก็คือหนี้เงินยืมเงิน
ค่ะ
นะได้ยืมเงินตามที่พระราชบัญญัตินี้เขาบัญญัติออกมาก็คือหนี้ยืมเงินนะครับก็คือการกู้ยืมเงินนี่แหละเนื่องจากว่าเจ้าหนี้อาจจะมองว่าการใช้สิทธิ์ทางศาลเนี่ยมันช้า
ค่ะ ค่ะ
ช้าหรือว่าพยานหลักฐานในการฟ้องร้องไม่เพียงพอ
ค่ะ
นะครับก็คืออาจจะไม่ได้ทำสัญญากันไว้
อืม
นะครับ
แล้วไม่มีพยานด้วย
ไม่มีพยาน
ค่ะ
นะครับเพราะกฎหมายเขาการกู้ยืมเงินเขากฎหมายให้ทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อของผู้กู้
ค่ะ ค่ะ
ไว้เป็นหลักฐานนะครับหรืออาจจะทำ
ค่ะ
หนังสือรับสภาพหนี้กันไว้อันอันนี้ก็สามารถที่จะใช้พวกนี้ไปฟ้องร้องต่อศาลได้นะครับ
ค่ะ
แต่เจ้าหนี้อาจจะมองว่า บางครั้งอ่ะมันไม่เยอะ
ค่ะ
นะไม่เยอะแล้วเวลาฟ้องเนี่ยมันมันใช้เวลา
ค่ะ
บางบางคดีเป็นปี
อืม
นะครับเป็นปีก็ใช้บริการอย่างนี้แหละ <laughs> ใช้บริการคนทวงหนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็พอใช้บริการแล้วมันเกิดประเด็นขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ในเรื่องความรุนแรง
ค่ะ
ในเรื่องการใช้คำพูดในเรื่องการประจานนะครับเขาก็เลยใช้กฎหมายฉบับนี้มาบังคับใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คือคนผิดนี่ทั้งเจ้าหนี้และคนที่ไปทวงด้วย
เจ้าหนี้ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ความผิดเท่ากันไหมคะ ค่ะ
เจ้าหนี้อาจจะเป็นผู้ใช้
ค่ะ
ตามประมวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
นะครับใช้ให้ผู้อื่นกระทำผิด
ใช้ผู้อื่นกระทำผิด
ใช่ครับ
ก็มีความผิดในสถาน เดียวกัน
ครับสถานเดียวกัน
สถานเดียวกัน
นะครับแต่
อืม
อาจรับโทษไม่เท่ากันรับโทษน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพอเข้าใจกฎหมายเรื่องการทวงหนี้แล้วนะคะใครที่จะให้ยืมเงินกันนะคะหรือว่าการกู้ยืมเงินกันทำยังไงที่จะให้ถูกต้องและมีหลักฐานถ้ามีปัญหาเนี่ยสามารถที่จะฟ้องร้องในทางแพ่ง
อัน
ต่อมาได้
ครับอันแรกอันแรกเลยเราก็ต้อง
ค่ะ
ต้องเช็คสถานะของคนที่จะยืมเงินเราเนี่ย
ค่ะ
เขามีกำลัง เขามีกำลังที่จะชดใช้คืนคืนหรือเปล่านะครับอันนี้สำคัญนะครับตรวจสอบประวัติ
ค่ะ ค่ะ เขามีอาชีพมีหน้าที่การงานไหมตอนนี้อาจจะเกิดช็อตต้องการจะใช้เงินนะ
อ่ามีรายได้พอ <laughs> ครับ
ค่ะไปกู้แบงก์ก็แบงก์ก็ไม่ให้
ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ถ้ากู้กู้แบงก์มันก็ต้องใช้หลักทรัพย์นะครับและระยะเวลามันก็นาน
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าก็ก็ ใช้บริการ
ค่ะ
เท่าแก่แถวๆนั้น
อ่าค่ะอันอันนี้ฟังไว้ก็เป็นประโยชน์กับเจ้าหนี้ด้วยนะเวลาที่จะให้ใครกู้ยืมเงิน
นะครับ ครับ ต้องต้องดูให้ดีนะครับเพราะบางทีเนี่ย
ค่ะ
ต้องเช็คนิดนึง
ค่ะ
นอกจากเราแล้วเนี่ยเขาเคยไปยืมใคร
อืม
มาก่อนไหมรายได้ต่อเดือน เขาพอใช้จ่ายในครอบครัวเขาไหม
ค่ะ
รายได้ที่เหลือพอที่จะชดใช้หนี้เราได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องต้องตระหนักนิดนึงนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีคำพูดที่ว่าเงินก็เงินของเรา
ค่ะ
เราก็ตาม <laughs> ตามเสร็จเราก็เกิดความทุกข์อีกนะครับ
ใช่ ตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะลูกหนี้ทุกข์เจ้าหนี้ก็ทุกข์เหมือนกันที่ที่ให้ไปแล้วตามไม่ได้นะ
นี่ เจ้าหนี้ทุกข์กว่าด้วยนะครับ แล้วใช้คนไปทวงไอ้คนไปทวงมันก็ไปทำผิดกฎหมาย
<laughs> ก็ไม่ได้ ค่ะ
เออมันก็ชี้มาที่เราว่าเราใช้อีก
เราก็เราก็จะ แย่ไปด้วยอ่า
แย่ไปด้วยโดนคดีไปด้วย
ค่ะค่ะ
ครับอันนี้ก็ต้องต้องฝาก
อ่า
ส่วนคนที่เป็นลูกหนี้นะครับถ้าท่าน ยืมเงินเขาผมอยากแนะนำให้ให้คืนนะครับคืนมากคืนน้อยก็คืนนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ใจเขาใจเรานะครับเขาก็อยากได้เงินคืนครับ
อืม ค่ะต้องคิดถึงเวลาที่เราเดือดร้อนไปขอเขาเขาก็ยินดีให้มา
ครับ ครับอย่างอย่างกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งลูกหนี้ ก็จะเวลาเขามาทวงหนี้ก็จะพยายามที่จะมาโรงพัก
ค่ะ
อ่ามาแจ้งว่านี่เขาข่มขู่นั่นนู่นนี่นั่น
อ๋อ
นะครับพอตำรวจเรียกมา
ค่ะ
อ้าวคุยกันเป็นหนี้คุณเป็นหนี้เท่าไหร่เป็นหนี้ห้าพัน
ค่ะ ค่ะ
อ้าวจะเอาไงลูกหนี้อ๋อมาข่มขู่ฉันฉันแจ้งความแจ้งความ ไอ้เจ้าไอ้เจ้า
<laughs> อันนี้ลูกหนี้หัวหมอรู้กฎหมาย
เจ้าหนี้ก็บอกว่า เอาก็เลยเจรจากันยกหนี้ให้เลย
ค่ะ อ๋อ
จบยกหนี้
ยกนี้ให้เลย
กลัวโดนคดี
อ๋อค่ะ <laughs> ยก
ไอ้เจ้าเจ้าหนี้กลัวโดนคดีฮะ
เพราะลูกหนี้รู้กฎหมาย
รู้กฎหมาย
<laughs> รู้กฎหมาย
มันก็ผมก็แค่มองว่า
เจ้าหนี้เลยบอกโอ้ฉันอย่างนี้ไม่ตามแล้ว
ครับ
<laughs> ยกให้เลยมาตกลงกันต่อหน้าเจ้าหนี้ตำรวจ
ครับแต่ก่อนเนี่ยเจ้าหนี้
ค่ะ
จะใช้บริการเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ก่อนกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
ไปแจ้งความบ้างหาร้อยเวรอาจจะเรียกมาไกล่เกลี่ย
ค่ะ อืม
กลัว
ค่ะ
กลัวก็มาก็ใช้เขา
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
พอใช้คนไปทวงหน่อยหนึ่งคนที่มาแจ้งความมันคือลูกหนี้
ค่ะ
บอกโดนข่มขู่
<laughs> ลูกหนี้บางคนว่าทำยังไงล่ะฉันก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ครับ
<laughs> ทำนองนั้น
ครับก็เป็นเป็นบทเรียนนะครับทั้งเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้นะครับทางที่ดีก็คือเราคนไทยด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพึ่งพาอาศัยกันดีกว่าอย่าให้มันเกิดเรื่องเกิดราวนะครับ
ค่ะ แต่ถ้าหากว่าจะต้องทำเอกสารสัญญาอะไรนี้ก็ต้องมองให้เป็นเหมือนกับเป็นเรื่องธุรกิจแล้วนะที่จะต้องมีหลักฐานชัดเจนในการที่จะ
ใช่ครับ
ไปเอาผิดได้ภายหลังถ้าหากว่าไม่มีการชำระหนี้คืนตามกฎหมายแล้วดอกเบี้ยนะคะตอนนี้ตามกฎหมายเนี่ยเขาให้คิดแค่ไหนอย่างไร
ครับ ตามกฎหมายก็หนึ่งจุดห้า ครับ
ค่ะ
ต่อปีเหมือนกับธนาคารนั่นแหละ
เหมือนกับธนาคารเลยนะก็ถ้าคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ใช่ครับอันเดียวกัน ก็จะมีมีความผิดอีก
ก็มีความผิดอีกนะคะ
<laughs> ผิดพรบเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา
อ่านี่ก็มีกฎหมายอีกตัวหนึ่ง
การทำ อ่าใช่มีกฎหมายอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้มามาพูดถึงเรื่องค้ำประกัน
ค่ะ
นะครับ
อ้าวนี่หลายๆคนก็ไป
อ่าถ้า
ไปเรียกว่า ไปช่วยค้ำคนอื่นยิ่งเป็น
ไปค้ำคนอื่น ครับค้ำ
ข้าราชการอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
<laughs> ไปค้ำประกัน
โดน โดนยึดทรัพย์
ค่ะ
โดนฟ้องโดนยึดทรัพย์คนค้ำนี่แหละนะครับ
ค่ะอ้าว ถ้าอย่างนั้นเราก็พูดถึงเรื่องของการค้ำประกันสักนิดหนึ่งนะเพราะต้องคิดก่อนค้ำด้วยค่ะ
ครับ เพราะว่ามันมันเป็นของคู่กัน ระหว่างหนี้กับคนค้ำเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราไปยืมเงินเขาเขาก็ต้องบอกว่างั้นคุณไปเอาหลักทรัพย์มาค้ำหลักทรัพย์ไม่มี
ค่ะ ค่ะ อ่า
พอหลักทรัพย์ไม่มีคุณเอาคนมาค้ำ
ก็เป็นบุคคลค้ำ
ใช่
ฮะ
เอาคนมาไอ้เจ้าหนี้เขาก็ต้องดูว่าไอ้คนมาค้ำเนี่ยหนึ่งความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
มีทรัพย์สินมากน้อยแค่ไหนพอที่จะบังคับหนี้ได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับค้ำประกันนี่ก็มีบัญญัติไว้ในในกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับซึ่งแก้ไขล่าสุดนี่ก็ในเรื่องค้ำประกันในปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยการ
ค่ะ
การค้ำประกันเนี่ย ในกฎหมายฉบับเก่าเนี่ยการบังคับบังคับทันทีเลยนะครับบังคับทันทีเลยแต่พอกฎหมายฉบับใหม่มาเนี่ยต้องให้โอกาสคนค้ำประกัน
ค่ะ อืม
นะครับหนึ่งต้องทำหนังสือละแจ้งเขาล่วงหน้า
ค่ะ
หกสิบวัน
ค่ะ
นะครับแต่ก่อนเนี่ยพอเขาผิดนัดชำระหนี้ก็ไปเลยฟ้องเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะเราอาจจะเคยเห็นนะคะหรือบางคนอาจจะมีประสบการณ์นะคะไปค้ำใครไว้แล้วเราลืมไปละ
สมัยก่อน ครับ
ถึงเวลา
หมายศาลมา
อ้าวหมายศาลมาตกใจเลยนอนไม่หลับเลยนะคะว่าเอ๊ะฉันไปค้ำใครยังไงแล้วก็ต้องบางทีก็ตามคนที่เราไปค้ำไม่เจอด้วยอ๋อ
<laughs> ครับ ใช่ครับใช่ครับ ไม่เจอครับ ติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ครับ
ติดต่อไม่ได้หายไปเลย อันนี้คนค้ำก็
ครับ
ซวยไป
ก็ซวยไปนะครับแต่ก่อนบังคับ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สมมติว่าเราไปค้ำแสนหนึ่ง
ค่ะ
คนค้ำไอ้ไอ้เจ้าไอ้ลูกหนี้หายไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเขาก็จะมาฟ้องเรา
ทั้งทั้งแสนเลย
เวลาเขาฟ้อง เขาฟ้องอ่าลูกหนี้ก่อนจำเลยที่หนึ่ง
ค่ะ
ในคดีเดียวกัน
ค่ะ
คนค้ำเป็นจำเลยที่สอง
ค่ะ
แต่การบังคับหนี้เขาบังคับหนี้เต็มวงเงิน
เต็มวงเงินอ่าอันนี้สมัยก่อน
ใช่ครับ สมัยก่อน
อ่าตอนหลังมีกฎหมาย
พอ กฎหมายฉบับใหม่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ในเขาระบุในเรื่องจำนวนเงิน
ค่ะ
เราค้ำประกันในวงเงินที่เรา ระบุได้ว่า
ค่ะ
แสนหนึ่งเนี่ยเราไปค้ำเรารับผิดชอบแค่ห้าหมื่นนะอันนี้
อ๋อ ให้ระบุไปเลย
ระบุไปเลยและระยะเวลาด้วย
ค่ะ
ระยะเวลาสมมติว่าเป็นหนี้คุณจะชดใช้คืนเมื่อไหร่ ภายในหกเดือน
ค่ะ
อ่า คนค้ำอ่ะหกเดือนหกเดือนแต่เกินหกเดือนไปแล้วเนี่ยลูกหนี้ไม่ชำระหนี้
ไม่เกี่ยวกับคนค้ำและนะ
ไม่เกี่ยวแล้ว คนค้ำหลุดหกเดือน
อันนี้คือให้ระบุไปในสัญญาเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ระบุในสัญญาในเรื่องจำกัดวงเงิน
ค่ะ
ในเรื่องระยะเวลา
ค่ะ
ที่รับผิดชอบในวงเงินค้ำประกัน
ค่ะแต่ก็ต้องเป็นที่ตกลงกันทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้คนค้ำ
ใช่ครับ
ทั้งหมดค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็
แล้วถ้ากรณีถ้าไม่ระบุในในสัญญาล่ะคะ
ไม่ระบุในสัญญาเขาก็ถือว่าคุณ ยอมรับสภาพ
ค่ะ
ยอมรับสภาพตามที่เขา
อ่า
ทำสัญญาค้ำประกันนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็
แต่ว่าการจะจะฟ้องร้องเอ่อมาถึงคนค้ำประกันนี้ต้องมีหนังสือแจ้ง
ใช่ครับ
ล่วงหน้า
ใช่ครับแต่ก่อนเนี่ยก็คือไม่ไม่เลย
ค่ะ ค่ะ
มาทีเดียวตูมก็เป็นหมายศาลซะแล้ว
ค่ะ
ครับหมายเรียก
ค่ะ
ครับแล้วก็ ทุกวันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่อง ค้ำประกันเช่าซื้อรถยนต์
อ่าอันนี้ก็จะใช่
เช่าซื้อรถยนต์นี่นี่เยอะมาก
เรื่อง finance รถเนี่ยนะคะต้องมีคนค้ำ
ใช่ใช่ก็คือ คนเช่าซื้อเช่าซื้อไปค้างเขาสี่ห้างวด
ค่ะค่ะ
นะครับสี่ห้างวด ทางบริษัทก็ยกเลิกสัญญา
ค่ะ
แล้วก็ตามยึดรถ
อืม
เอาตามยึดรถมาแล้วก็ขายทอดตลาด
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าขายทอดตลาดมันไม่ได้ราคาตามหนี้
ค่ะ
ที่เช่าซื้อ
ยังมีหนี้ที่เหลืออยู่
ใช่ก็คือส่วนต่าง
ค่ะ ค่ะส่วนต่าง
ส่วนต่างสมมุติว่ารถ เป็นหนี้ห้าแสน
ค่ะ
นะครับ บริษัทยึดรถมาขายได้เป็นขายได้สามแสน
ค่ะ
ส่วนต่างสองแสน
ค่ะ
ไอ้สองแสนนี่แหละเขาจะเรียกร้องจากผู้เช่าซื้อ
เรียกกับผู้ อ่าค่ะ
แต่ผู้เช่าซื้อเนี่ยไปแล้ว
ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้นะครับ
ค่ะก็มาเรียกกับผู้ค้ำต่อ
ผู้ค้ำ
ค่ะ
ครับกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยผู้ค้ำยังมีสิทธิ์ในการที่จะเกี่ยง
ค่ะ
ให้เจ้าหนี้เนี่ยไปบังคับกะทรัพย์สิน กับหลักประกันอย่างอื่น
ค่ะ
ของลูกหนี้ก่อน
ค่ะ
ฉบับเดิม เกี่ยงไม่ได้ถือว่าเป็นลูกหนี้ร่วมพอฉบับใหม่มาเนี่ยลูกหนี้สามารถผู้ค้ำประกันเนี่ยสามารถที่จะชี้นำพา
อืม
ชี้ช่อง
ค่ะ
ว่าเขามีทรัพย์สินอยู่ที่ไหนไปยึดมาก่อน
ค่ะก็คือไป
ไปบังคับตรงนั้นก่อนได้
ไปไปเรียกว่าตามกับลูกหนี้ให้ถึงที่สุดก่อน
ใช่ครับใช่สมัยก่อนนี่ไม่ใช่ฉบับเก่านี่เขาก็
นะคะ ค่ะ
คือคือ เขาการที่บริษัทจะปล่อยสินเชื่อออกมาเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างผู้ซื้อกับคนค้ำเนี่ยเขาจะเชื่อถือคนค้ำมากกว่า
อืม
นะครับ คือเวลาหนี้เสียเขาสามารถที่จะบังคับกับคนค้ำได้
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้กฎหมายใหม่ ฉบับใหม่ออกมาเนี่ยเขาให้สิทธิผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
ในการที่จะ ต่อสู้
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะก็ถ้าในลักษณะนี้นะคะ เจ้าหนี้ไม่ว่าจะเป็น finance หรือจะเป็นสถาบันการเงินเนี่ยก็จะมีความเข้มงวดมากขึ้นนะคะในการที่จะให้กู้
ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนของ finance รถนี่ก็ ถามตรงนี้เลยเพราะบางคนอาจจะยังสงสัยว่าขาดส่งขาดผ่อนชำระเนี่ยกี่งวด นะคะแล้วเขาถึงสามารถที่จะมายึดรถได้
ครับ
นะคะอย่างเมื่อก่อนเนี่ย ยึดได้เลยนะแล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะ
ครับ คืออ่า แต่ก่อนเนี่ย สองงวด
ค่ะ
สองงวดนี่สามารถที่บอกเลิกสัญญา สองงวดติดต่อกัน
ค่ะ
สามารถบอกเลิกสัญญาแล้วก็สามารถที่จะ ยึดรถได้เลยนะครับแต่ก่อนนี่ยึด หลังๆมาเนี่ยกฎหมายก็คุ้มครองผู้เช่าซื้อเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าการยึดรถเนี่ยต้องมีขั้นตอนนะครับแต่ก่อนนี่ก็คือ ไปล้อมบ้านไป
<laughs> ค่ะพอผ่านส่งสองงวดเข้างวดที่สาม
<laughs> คือ อ่า ครับ
มาแล้วตามรถแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับทุกวันนี้ก็จะผ่อนคลาย
อ่า ค่ะ
ผ่อนคลายเหมือนกับเรื่องเรื่องพรบทวงหนี้นั่นแหละคล้ายๆกันกฎหมายก็เปลี่ยนไปครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจตรงนี้ไม่ใช่อยู่ดีเขาจะสามารถมายึดรถเราได้เดินง่ายๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับเขาจะมีหนังสือเตือน
ต้องมีหนังสือเตือน
ครับเตือนก่อนว่าให้ส่งมอบภายในวันที่เท่านั้นเท่านี้
ค่ะค่ะ
นะครับก็เตือนหลายครั้ง
ค่ะแต่ทุกอย่างอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็อย่าขาดการติดต่อกันไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้นะคะก็คุยกันนะคะในสภาวะการต่างๆแล้วก็ผ่อนผันกัน
หลายครั้ง ครับ
ได้อยู่แล้วในสภาพแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะค่ะ
ครับผม
มีหลายๆรายเนี่ยนะคะบางทีก็อาจจะคิดว่า คุยกันเจรจากันดีกว่านะคะได้น้อยได้มากได้บ้างก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ไม่งั้นจะต้องเสียเวลาเวลาเนี่ยไปฟ้องร้องดำเนินคดีกันก็ใช้เวลา
ครับ
นาน
ครับ
หลายปีเลยทีเดียวนะคะหลายปีแล้วถึงที่สุดแล้วถ้าหากศาลตัดสินว่า
หลายปีครับหลายปี
ทางฝ่ายลูกหนี้จะต้องชดใช้แต่ลูกหนี้ไม่มีชดใช้ อันนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะเพราะศาลก็ตัดสินแล้ว
ในส่วนของลูกหนี้
ค่ะ
ถ้าไม่มีชดใช้เขาก็ต้องเจ้าหนี้ก็จะเอาหมายบังคับคือคำตัดสินของศาลนะคำพิพากษา
ค่ะ
ไปทำการสืบทรัพย์
ค่ะ
นะครับสืบทรัพย์เสร็จก็จะ อพอรู้ว่าเขามีทรัพย์สินอยู่ที่ไหนนะฮะก็จะไปยื่น
ค่ะ
ยื่นเรื่องยื่นคำร้องต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วพาเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยไปยึดทรัพย์นั้นขายทอดตลาด
ค่ะ
เพื่อนำเงินมาใช้หนี้
อืม
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเงินทองทองนี่ก็เป็นปัญหาที่น่าปวดหัวนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นก็การไม่มีหนี้
ครับ
เป็น
เป็นเป็นลาภ
อะไรนะ <laughs> เป็นลาภที่ดีสุด
เป็นลาภอันประเสริฐ
หรือว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกอย่างคำที่พระท่านว่านั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะก็ อยากจะให้ทุกคนได้มีกำลังใจ
ครับ
นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยน้ำใจเป็นสิ่งที่ต้องมีให้กัน
ครับมีอะไรคุยกัน
นะมี มีอะไรคุยกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะอย่าตึงเกินไป <laughs> หรือว่าอย่าหย่อนเกินไป
อย่าหนี อย่าหนีฮะถ้าหนีแล้วคนค้ำก็เดือดร้อน ครับ ครับ
นะคะก็
ครับ
พูดจาโอภาปราศัยกันนะคะส่วนเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่ในการที่จะ
ครับ
รักษากฎหมายอำนวยความยุติธรรม
ครับ
นะคะแต่ถ้าจะให้เจ้าหน้าที่นะไปทวงหนี้ไม่ได้ <laughs> นะคะผิด
ครับ ไม่ได้ ครับ ครับ
นะตามพรบทวงหนี้อย่างที่ได้บอกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ ชาวบ้านยังยังเข้าใจ เขายังมีความหวังที่จะให้เจ้าที่ตำรวจช่วย
ค่ะค่ะ
นะครับเวลาเขาให้คนยืมเงินไปอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เขาก็ยังมาสน.อยู่ทุกวันนี้ก็ยังมาโรงพักอยู่
ค่ะค่ะ
เขาก็มา
ก็มีเรื่องทุกข์ใจอะไรก็นะพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พึ่งเจ้าที่ตำรวจนะครับบางทีพนักงานสอบสวนนี่ก็จะอธิบายว่ามันเป็นเรื่องทางแพ่งนะครับเรื่องทางแพ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ต้องไปฟ้องร้องเอา
ต้องไปฟ้องเอาก็แนะนำข้อกฎหมายว่าเออนี่นะไปยื่นที่ศาลนั้นศาลนี้นะครับหรือบางครั้งเนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาไม่มีไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปจ้างทนาย
ค่ะ
เราก็แนะนำให้ไปติดต่อที่ศาลนะครับที่ศาลเขาจะมี
อืม
วงเงินในการที่ไม่ต้องใช้ทนายนะครับก็คือไม่เกินไม่เกินสามแสนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะ เป็นเป็นโจทย์ได้ได้เองเลยไม่ต้องใช้ทนาย
ค่ะ อ่าไม่ต้องไม่ต้องใช้บริการทนายไปที่ศาลได้เลยถ้าวงเงินไม่เกินสามแสนแล้วต้องการที่จะฟ้องร้องกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ได้ประโยชน์อย่างมากเลยนะสำหรับเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการทวงหนี้นะคะเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินกันนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหนี้เป็นลูกหนี้ก็ทำความเข้าใจกฎหมายตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับพันตำรวจเอกดรฤทธิชัยช่างคำนะคะผู้กำกับสอบสวนจากกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดและกรรมการสมาคมพนักงานสอบสวนที่มาให้ความรู้กับเราค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะพบกันใหม่กับรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่า Police ที วี วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ